เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณน้าผม น้าผมคนนี้ชื่อน้านาง น้านางเป็นคนที่คนในครอบครัวทุกคนจะห่วงใยมากเป็นพิเศษ น้าเป็นลูกคนเล็ก เป็นลูกหลง จริงๆก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในจำนวนพี่น้องทั้งหมด เพราะเกิดมาในช่วงที่ตากับยายพอจะมีฐานะแล้ว ไม่ต้องลำบากเหมือนพวกพี่ๆ ตอนที่น้านางยังเล็กๆแม่ผมเป็นคนเลี้ยงเสียส่วนใหญ่ แต่ด้วยความที่เป็นลูกคนเล็ก ก็เลยได้รับความประคบประหงมเป็นพิเศษ น้าก็เลยค่อนข้างเอาแต่ใจ ขี้งอนแล้วก็ดื้อมาก จะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ ไม่งั้นก็จะขังตัวเองอยู่แต่ในห้อง ไม่ยอมกินข้าวกินปลา ไม่ยอมพูดจากับใคร จนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ แล้วน้าก็ชอบทำอะไรที่ขัดความรู้สึกของคนในบ้านเสมอ เช่นเรื่องของการแต่งตัว เปรียบการแต่งของน้าก็คล้ายๆกับเด็กสก๊อยในยุคนี้ แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะเอาน้าอยู่ได้เลย ที่ดูๆว่าน้าพอจะกลัวบ้าง ก็คือพี่ใหญ่สองคนโต คือลุงกับแม่ผม เพราะถ้านับความห่าง แม่ผมก็เป็นแม่น้าเขาได้เหมือนกันแต่ถ้ากลัวจริงๆก็ต้องเป็นลุงใหญ่ของผม ลุงผมเป็นคนดุ ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ถ้าพูดแล้วยังทำ ลุงจะลงไม้ลงมือทันที แล้วก็หนักด้วย แม่เล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ครูมาตามที่บ้าน ว่าน้าไม่ไปเรียนหนังสือ โดยที่ทางบ้านไม่มีใครรู้เลย เพราะน้าจะแต่งตัวออกไปเรียนตามปกติ พอเรื่องรู้ถึงหูลุงลุงผมก็ขี่รถออกไปเลย ไม่นานก็ได้ตัวน้ากลับมา พอถึงบ้านก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุงคว้าเข็มขัดของตาที่แขวนอยู่ข้างฝา มาตีแบบไม่ยั้ง แล้วก็ไม่มีใครกล้าห้ามด้วย พอจัดการน้าเสร็จ ลุงก็ขี่รถออกไปอีก แม่บอกว่ามารู้กันทีหลัง ว่าก่อนหน้าเคยมีคนมาบอกลุงว่าไปเจอน้าที่โต๊ะสนุกทีหนึ่งแล้วลุงก็ไปตามกลับ โดยตอนนั้นคนที่เห็นก็บอกว่าลุงผมแกก็เฉยๆ ไม่ได้ดุด่าอะไร แต่พอมาครั้งนี้ ลุงผมไม่พูดอีก แต่ไปกระชากตัวเอากลับบ้านมาเลย ส่วนเหตุการณ์หลังจากที่ตีน้านางในวันนั้นแล้ว ลุงก็ขี่รถกลับไป ไปจัดการกับคนที่เป็นคนพาน้าไปที่นั่นซะน่วมเลย ตอนหลังคนนั้นก็หายไป ไม่รู้ว่าหนีไปอยู่ที่ไหน เพราะตอนนั้นลุงประกาศไว้ว่า กูให้โอกาสมึงครั้งนี้ครั้งเดียว มึงจะไปไหนมึงรีบไป ถ้ากูเห็นมึงอยู่แถวนี้อีก กูไม่เอามึงไว้แน่ ลุงผมก็จะเป็นประมาณนักเลง คนมีอิทธิพลแถวนั้น แต่ข้อดีของลุงผมก็คือ แกไม่เคยไประรานใคร หลังจากที่โดนลุงผมลงโทษไปในวันนั้น น้าก็เพลาๆความซ่าลงไปบ้าง ทั้งเรื่องการแต่งตัว ทั้งเรื่องเที่ยว ช่วงนี้แม่ผมแต่งงานมีลูกแล้ว ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องทางบ้านเท่าไหร่ ยกเว้นแต่ว่ายายจะโทรมาเล่าให้ฟัง จนวันหนึ่ง ยายโทรมาหาแม่ตอนเย็นๆ ยายบอกให้แม่รีบมาหน่อย ลุงผมจะฆ่าน้องแล้ว คือจะฆ่าน้าผมแล้ว คนที่พูดแล้วลุงพอจะฟัง ก็มีแม่ผมเนี่ยล่ะ แม่ก็รีบให้พ่อขับรถไปที่บ้านยายเดี๋ยวนั้นเลย ก็ต้องหอบหิ้วผมกับน้องๆไปด้วย เพราะตอนนั้นพวกผมก็ยังเล็กๆกันอยู่ พอไปถึงบ้านยาย ก็เห็นยายมายืนเดินไปเดินมารออยู่หน้าบ้านแล้ว ยายรีบพาแม่เข้าบ้าน ภาพที่เห็นก็คือ น้านางนอนอยู่บนตั่งไม้ในบ้าน หน้าตาบวมปูด ตาแทบปิด ปากเจอ เนื้อตัวเป็นจ้ำๆช้ำไปหมด แล้วตอนนั้นก็มีแค่ยายกับน้า ยายบอกว่าตาออกไปตามลุง เพราะลุงบอกว่าจะไปตามหาคนที่ชื่อบอล คือลุงผมเพิ่งจะรู้ว่าน้าผมแอบไปทำแท้งมา จริงๆไปทำมาได้หลายเดือนแล้วครับ แต่ลุงเพิ่งจะรู้ แล้วที่รู้ก็เพราะว่ามีคนโทรมาบอกว่าเห็นน้าผมเข้าโรงแรมไปกับผู้ชาย ลุงก็เลยไปตาม แล้วผู้ชายทางนู้นก็พูดประมาณว่า จะหวงอะไรนักหนา นอกจากกูแล้ว น้องมึงก็ผ่านมาไม่รู้เท่าไหร่ ให้กูฟรีๆหรอกกูถึงเอา ให้เอาเป็นเมียกูไม่เอาหรอก ไอ้บอลน่ะมันก็เพิ่งพาไปเอาเด็กออก แล้วน้องมึงเนี่ยนะก็มาหากูเอง ใช่ว่ากูไปตาม ไม่เชื่อมึงก็ลองไปถามที่โต๊ะได้เลย ใครๆเขาก็ได้มันมาหมดแล้ว มึงยังจะทำเป็นหวง ทุย แล้วลุงผมก็ซัดปากคนพูดไปทันที แล้วก็จัดยำใหญ่ใส่สารพัดไปอีกชุดหนึ่ง ก่อนที่จะพาน้ากลับมาที่บ้าน แล้วก็เหมือนเดิม ลุงจัดการน้าผมไม่ยั้งเช่นกัน ก่อนที่จะออกไปตามหาคนที่ชื่อบอล ตาผมก็ออกไปตามลุงอีกที กลัวว่าลุงจะไปฆ่าคนนั้นตาย วันนั้นจบลงด้วยความวุ่นวาย แม่ต้องทิ้งผมกับน้องไว้กับยาย พ่อกับแม่พาน้าไปโรงพยาบาล แล้วพ่อก็ทิ้งแม่ไว้กับน้า แล้วก็ออกไปตามหาลุงกับตา จนเช้าพ่อก็กลับมาพร้อมตา แต่หาลุงไม่เจอ ตอนนั้นยายบอกว่าอยากจะฝากน้านางมาอยู่ที่บ้านผมสักพัก ยายว่าสักวันลุงผมอาจจะพลั้งมือฆ่าน้าตายแน่ ตากับยายวางแผนกันไว้ว่าให้น้ามาอยู่กับแม่ผมสักพัก ช่วงนี้ตากับยายจะขายบ้านนี้ แล้วก็จะพาน้ากลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด จะได้ให้น้าออกจากสังคมเดิมๆ เพื่อนกลุ่มเดิมๆ ช่วงที่น้ามาอยู่บ้านผม แม่ก็ให้น้าหยุดเรียนไปเลย เพราะจะได้ตัดขาดจากเพื่อนฝูงกลุ่มเดิม ช่วงนั้นน้าผมก็ดีขึ้นมาก ในความรู้สึกผมน้าก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คนอื่นๆเขาพูดกัน ในความรู้สึก ผมว่าน้าผมเป็นคนสนุกสนานอารมณ์ดี เด็กๆแถวบ้านติดน้าผมมาก ชอบมาเล่นที่บ้านผม ใครหาลูกหาหลานตัวเองไม่เจอ ก็มักจะมาเจอที่บ้านผมเนี่ยล่ะ พอทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ตายายขายบ้านได้ ก็มารับน้ากลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด ให้ไปเรียนที่นู่นเลย ยายบอกว่าไปอยู่บ้านนอก มันจะได้ไกลๆจากสิ่งยั่วยุหน่อย แล้วหลังจากนั้นเรื่องของน้าก็เงียบๆไป ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว แต่แล้วคืนหนึ่ง โทรศัพท์ก็ดังขึ้นกลางดึก ปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหล เป็นยายที่โทรมา บอกว่าน้าเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน ถ้าแม่มาได้ให้แม่มาหน่อย แม่ก็รีบเดินทางไปหายายในเช้าวันรุ่งขึ้นเลย แม่ผมเดินทางไปคนเดียว พ่อต้องอยู่กับพวกผมและน้องๆ เพราะตอนนั้นพวกผมก็ยังเรียน แล้วเรื่องหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่ผมเล่าแล้วนะครับ น้าผมเนี่ยเขาแอบไปมีความสัมพันธ์กับหนุ่มๆในละแวกบ้านยายนั่นแหละ แล้วทีนี้น้าผมก็ดันท้องขึ้นมา ข้างฝ่ายผู้ชายเขาก็เลยพาไปทำแท้ง แต่สถานที่ทำมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้าผมก็เลยมีอาการตกเลือด ตากับยายเป็นคนพาไปหาหมอ ตอนนั้นน้าผมเสียเลือดมาก ไม่รู้สึกตัวแล้ว น้าผมนอนไม่รู้เรื่อง แต่พอน้าฟื้นขึ้นมา ก็เล่าเรื่องที่แสนจะพิศวงให้ฟังดังนี้ น้าเล่าว่าหลังจากที่ไปทำแท้งกลับมาบ้าน น้าก็รู้สึกปวดท้องปวดหน่วงๆ ก็เข้าห้องล็อกประตูนอน ตายายผมจะนอนห้องข้างล่าง น้าผมจะนอนข้างบนบ้านคนเดียว น้าบอกว่าเพิ่งจะล้มตัวลงไปไม่นาน คิดว่ายังไม่ทันหลับเลย ได้ยินเสียงคนมาตะโกนหน้าบ้าน ในใจก็คิดว่าใครมาเรียก ทำไมตากับยายไม่ออกไปดู น้าก็ลุกขึ้นมายืนดูตรงหน้าต่าง ตอนนั้นความรู้สึกปวดท้องหายไปหมดแล้ว สิ่งที่น้าผมเห็นก็คือ ผู้ชาย4คน ใส่ผ้าแดงไม่ใส่เสื้อ ตัวดำเป็นมัน แต่งตัวคล้ายเพชฌฆาตที่เราเห็นในทีวี กำลังยืนตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน แต่จริงๆเขาไปยืนเรียกอยู่อีกบ้านหนึ่ง ในบ้านนั้นมีชายแก่ใส่เสื้อสีออกน้ำเงินน้ำเงิน ใส่กางเกงแพร ยืนอยู่ในรั้วบ้าน เหมือนกำลังยืนเจรจาอะไรกันอยู่ พร้อมกับยืนกันไม่ให้ชาย4คนนี้เข้าไปด้านใน แล้วคนหนึ่งในนั้นก็ดันหันมาเห็นน้า แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า อ้าว อีนี่ มึงก็ถึงเวลาแล้วเหมือนกันนี่ เอามึงไปก่อนเลยแล้วกัน ส่วนบ้านนี้ไว้มาเอาทีหลัง แล้วทั้งหมดก็หันมองมาทางน้า น้ารู้สึกกลัวมาก อยากจะวิ่งไปหาตากับยายให้ช่วย ทางนู้นก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่า
คราวยังมีโอกาส พ่อแม่มึงพร่ำสอนมึงก็ไม่ฟัง ตอนนี้หมดเวลาแล้ว มึงไม่ต้องไปนึกถึงพวกเขาหรอก มึงไม่ต้องพิรี้พิไร ตามมาซะดีๆ
แล้วน้าก็รู้สึกเหมือนกับตัวเองลอยลงจากบ้าน ตามชาย4คนนั้นไปเรื่อยๆ พวกเขาเดินไปที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีรั้วสีเขียว น้าจำได้ว่าเมื่อวันก่อนเขาเพิ่งจัดงานทำบุญอะไรสักอย่าง
บ้านนี้เขาทำบุญต่อชะตาไว้ เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลัง
น้าก็เดินตามชายสี่คนนั้นไปเรื่อยๆ ก็ผ่านบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านพักข้าราชการ มีป้ายชื่อติดอยู่หน้าบ้านด้วย ทางนั้นพูดขึ้นว่า
บ้านนี้เขากำลังจะบวช ต่อเวลาให้เขาไปก่อน
แล้วชายคนเดิมก็ปิดสมุด มันเป็นสมุดเล่มยาวๆไม่ใหญ่มาก แล้วทั้งหมดก็พากันเดินไป เดินบนถนนปกติเหมือนที่เราเดินกันเนี่ยแหละ น้าบอกว่าเดินมาถึงเหมือนเป็นซอกตึก เป็นซอกเล็กกั้นระหว่างตึกสองด้าน พอเดินเข้าไปสุดด้านใน ก็จะออกมาทะลุกับถนนอีกเส้นหนึ่ง ถนนเส้นนี้กว้างใหญ่มาก มีผู้คนเยอะแยะ ทุกคนเดินหันหน้าไปทางเดียวกัน ตอนนั้นแหละที่น้าเริ่มรู้สึกว่าหดหู่ เศร้า เคว้งคว้าง คิดถึงแต่ตายาย คิดถึงพี่ คิดถึงน้อง น้าก็เลยพยายามจะหันหลังเดินกลับ ใจอยากกลับ ร่างกายมันไม่ฟัง มันยังคงเดินหน้าไปเรื่อยๆ เดินไปจนถึงเป็นเหมือนลานดินกว้างๆ มีคอกกั้นไว้ตลอดสองข้างทาง เป็นเหมือนคอกกั้นสัตว์ คนที่เดินมาด้วยกันก็เดินตามๆกันไป ผู้คนก็เริ่มทยอยถูกดึงเข้าไปตามคอกต่างๆ น้าเล่าว่าตอนที่น้าเดินผ่านคอกคอกหนึ่ง ก็เหมือนมีแรงกระชากตัวน้าเข้าไปในคอกนั้น คนที่อยู่รวมในคอกที่น้าถูกดึงเข้าไป มีแต่ผู้หญิงทั้งหมด แล้วน้าก็รู้ขึ้นมาเองว่า นี่เป็นด่านกักพวกที่ไปทำแท้งมา พวกผู้หญิงเหล่านั้นรวมทั้งตัวน้าด้วย ถูกต้อนให้เดินลึกเข้าไปด้านใน สิ่งที่น้าเห็นก็คือ ตรงนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่ มีผู้หญิงนอนเรียงๆกันเป็นตับ มีเกือบทุกวัย ขาของพวกเธอจะถูกโซ่ร่ามแขวนไว้ แล้วก็จะมีคนคอยถือไม้ด้ามยาวๆ คล้ายๆกับไม้ไผ่ แต่ปลายด้านหนึ่งของมันเต็มไปด้วยหนาม จะคอยทิ่มแทงเข้าไปในร่างกายของผู้หญิงที่นอนอยู่ พอดึงออกมาก็จะมีทั้งเศษเนื้อเศษเลือดออกมาเต็มปลายหนาม แล้วเลือดก็ไหลออกมาเต็มหว่างขาไปหมด พร้อมกับเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด มีเสียงดังก้องขึ้นว่า ยามมีชีวิต คิดแต่รักสนุก มัวเมาในกามา ไม่คิดถึงความผิดถูก นี่เป็นโทษที่พวกเจ้าต้องได้รับ น้าเล่าว่าตอนนั้นทั้งกลัวทั้งเสียใจ ตอนที่น้านอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาล พ่อผมก็เอาพวกผมไปฝากบ้านอากงอาม่า เพราะจะตามแม่มา อาม่าผมพอทราบเรื่องนี้ ท่านก็โทรหาแม่ผมเลยครับ ท่านบอกว่าลองทำพิธีเรียกวิญญาณไหม เป็นวิธีแบบทางจีนนะครับ อาม่าผมเชื่อเรื่องพวกนี้ ท่านเป็นคนทำบุญเยอะ ทั้งพิธีทางไทยทางจีนเอาหมด ทอดกฐินผ้าป่าล้างป่าช้า ทำทานทิ้งกระจาด ทำทุกอย่าง ส่วนทางด้านตายายผม ท่านก็ทำบุญทำทานเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่ด้วยความเกรงใจอาม่า บวกกับไม่รู้จะทำวิธีอย่างอื่นแล้ว เพราะหมอก็ช่วยเต็มที่ พอทางนั้นตกลง อาม่าผมก็ติดต่อทางศาลเจ้าที่ท่านนับถือเลย ปกติที่ศาลเจ้านี้ ถ้าไม่ใช่งานจะไม่มีทรงนะครับ อันนี้เป็นกรณีพิเศษ พออาม่าไปถามเจ้า ขอให้ท่านช่วย เจ้าก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ใช่มีไฝอยู่ที่ตีนผมข้างซ้ายใช่ไหม อาม่าก็เลยต้องโทรไปถามยาย ยายผมจำไม่ได้ว่ามีไหม แต่แม่จำได้ว่ามี ทางคนทรงก็เลยบอกว่า ถ้าใช่เด็กคนนี้จริงๆ ตอนนี้ถูกขังไว้อยู่ ท่านจะลองเจรจาดู ถ้าจากนี้ไปอีก3 วัน ถ้าฟื้นก็ฟื้น ถ้าไม่ฟื้นก็ให้ทำใจ แล้วท่านก็ให้น้ำมนต์มา ให้เอาไปพรมให้ทั่วบ้านที่อยู่ แล้วก็ให้ฮูมา ให้เอาไปปัดที่ตัวน้า เสร็จแล้วให้เอาไปเผา ถ้าน้าฟื้นแล้วหลังออกจากโรงพยาบาล ท่านสั่งว่าอย่าเพิ่งพาเข้าบ้านนะ ให้พามาหาท่าน ยังต้องทำพิธีอะไรอีกบางอย่าง พ่อผมก็ตีรถไปในวันนั้นเลย แล้วก็ทำตามที่ได้รับคำสั่งมาทุกอย่าง พอถึงวันที่3น้าผมก็ฟื้นจริงๆ แล้วร่างกายก็ค่อยๆฟื้นตัวดีวันดีคืน น้าผมเล่าให้ฟังเพิ่มเติมทีหลังว่า ตอนที่น้ากำลังถูกต้อน จะต้องขึ้นไปบนแท่นหินอยู่รอมล่อแล้ว ก็มีแสงสีขาวส่องมาจากด้านบน มันสว่างมาก สว่างจนขาวโพลนไปหมด แล้วน้าก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลย จนมาฟื้นที่โรงพยาบาล หลังจากที่น้าผมฟื้นแล้ว แม่ก็ให้น้าพักอยู่ในโรงพยาบาล จนคิดว่าแข็งแรงดีพอที่จะนั่งรถทางไกลได้แล้วจึงค่อยออก เพราะจะต้องพาน้ามาที่ศาลเจ้า ตามที่ได้รับคำสั่งไว้ วันที่น้าผมจะมาที่ศาล อาม่าก็มารออยู่ก่อนแล้ว พอน้ามาถึง คนทรงก็บอกว่า น้าผมจริงๆยังไม่หมดอายุหรอก แต่น้าผมทำกรรมหนักหลายครั้ง เลยไปตัดรอนชะตาให้สั้นลง ครั้งนี้เป็นแค่การขอผ่อนผัน โทษตายยืดเวลาออกไป แต่โทษเป็นยังต้องรับ กลับมาแล้วต้องตั้งใจกลับตัวเป็นคนดี เพราะเห็นแล้วใช่ไหมว่าโทษอะไรรออยู่ ท่านพูดเป็นภาษาจีนนะครับ อาม่าผมเป็นคนแปลให้ฟัง พอน้าผมฟังที่อาม่าพูด น้าก็นั่งร้องไห้ใหญ่ คือปกติแล้วน้าผมเป็นคนใจแข็ง ไม่ร้องไห้ง่ายๆ ขนาดถูกลุงผมตีอย่างหนัก ก็ไม่เคยที่จะปริปากร้องเลย แล้วทางนั้นก็พูดกับอาม่าผมว่า เด็กคนนี้เป็นลูกพ่อแม่เขาไม่ได้ จะดื้อเลี้ยงยาก อาม่าจะรับเป็นลูกได้ไหม ดวงอาม่าเข้ากับเด็กคนนี้ได้ อาม่าผมก็ตอบตกลงทันทีแบบไม่ต้องคิดเลย น้าก็เปลี่ยนจากที่เรียกอาม่าตามพวกผม มาเรียกม้าเหมือนกับที่พ่อผมเรียกแทน อาม่าผมไม่ได้แค่รับแต่ในนามนะครับ ท่านทำตัวเหมือนแม่จริงๆ คือเข้าไปจัดการดูแลทุกอย่าง ท่านไปไหนก็หอบหิ้วน้าผมไปด้วย ไปเที่ยวต่างประเทศอาม่าก็พาไปด้วย คือดูแลเหมือนกับเป็นลูกจริงๆ แล้วหลังจากฟื้นกลับมาน้าผมครั้งนี้ นิสัยก็เปลี่ยนไปมาก เงียบมากขึ้น ดูเรียบร้อยขึ้น ดูสุขุมขึ้น อาม่าแอบมาพูดกับพ่อแม่ผมทีหลังว่า ตอนที่เจอน้าผมที่ศาลเจ้าครั้งแรกน่ะ น้าผมมีกลิ่นตัวเหม็นมาก ไม่ได้เหม็นแบบคนมีกลิ่นตัวนะครับ อาม่าบอกว่ากลิ่นพวกนี้จะเป็นในคนที่ชอบเรื่องกามารมณ์ ชอบเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ มีอะไรกับคนนั้นคนนี้ไปทั่ว กลิ่นนี้เรียกว่ากลิ่นราคะ แต่พวกผมไม่เคยมีใครได้กลิ่นเลย แล้วอาม่าผมก็พาน้าไปรักษากับหมอแผนปัจจุบัน ไปปรึกษาจิตแพทย์ด้วย หมอบอกว่าน้าผมเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่า นิมโฟมาเนีย ต้องกินยาปรับฮอร์โมน แล้วต้องคุยกับนักบำบัดพฤติกรรมด้วย อาการน้าก็ค่อยๆดีขึ้น จนเวลาผ่านไปเป็นปีๆ จู่ๆแม่ผมก็ถามอาม่าว่ายังได้กลิ่นเหม็นๆจากตัวน้าอีกไหม อาม่าบอกว่าไม่มีนานแล้ว น้าผมหลังจากที่ฟื้นมาก็เรียกได้ว่าผ่านอุบัติเหตุมาโดยตลอด เล็กบ้างใหญ่บ้าง โรคภัยอีกสารพัด ทั้งที่อายุยังน้อย น้าผมชอบปวดท้อง ปวดแต่ละครั้งจะปวดมาก ปวดจนเป็นลม ไปหาหมอพอได้ยามาก็ดีขึ้น เป็นแบบนี้นานเป็นปีๆ จนอาม่าทนไม่ไหว ท่านบอกว่ามันเป็นอะไรของมันกันแน่ ปวดเป็นปีๆ ตรวจไม่เจอ แล้วอาม่าก็พาไปหาหมอท่านหนึ่ง เป็นอาจารย์หมอที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาก น้าเล่าให้แม่ฟังว่า หมอคนนี้ตรวจไม่เหมือนกับหมอที่น้าเคยตรวจเลย คือท่านจะตรวจพร้อมกันสองมือ ใช้มือหนึ่งตรวจทางช่องคลอดปกติ อีกมือหนึ่งท่านตรวจทางช่องทวารไปพร้อมๆกัน ท่านตรวจแป๊บเดียวก็สั่งพยาบาลให้จองห้อง MRI เลย ท่านบอกว่าคำได้ก้อนเนื้องอกขนาดใหญ่ ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเนื้อดีเนื้อร้าย พอหมอพูดแบบนี้น้าผมบอกว่าน้าคิดเลยว่านี่คงเป็นการลงโทษจากความผิดที่น้าเคยทำไว้แน่นอน เพราะทางนั้นบอกว่าโทษเป็นยังต้องรับ ผลตรวจ MRI ออกมาว่าน้ามีเนื้องอกขนาดเท่าผลส้มเขียวหวานอยู่ค่อนไปทางด้านหลังของมดลูก แล้วหมอก็เรียกน้ากับอาม่ามาคุย บอกว่าเนื้องอกขนาดค่อนข้างใหญ่ ยังไงก็ต้องเอาออก การผ่าตัดต้องเอามดลูกออกไปด้วย ทำให้น้าผมจะไม่สามารถมีลูกได้อีก น้าผมไม่ตอบอะไรหมอ ได้แต่นั่งร้องไห้ คือไม่ได้ร้องไห้โฮโฮนะครับ แต่นั่งน้ำตาไหลไม่หยุด น้าบอกว่าน้าคิดถึงแต่ภาพที่มีคนเอาไม้หนามแทงเข้าไป แล้วก็ปั่นเอาเนื้อเอาเลือดออกมา น้าคงไม่ได้รับโทษที่นั่น แต่ต้องมารับโทษบนนี้แทน แล้วอาม่าก็เป็นคนตัดสินใจให้ผ่าเลย เพราะยังไงก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว สรุปน้าผมก็ต้องผ่าเอาก้อนเนื้องอกออกไปพร้อมกับมดลูก แต่ยังโชคดีผลตรวจออกมาว่าไม่ใช่เนื้อร้าย แต่อาการปวดท้องปวดจนเป็นลมก็ยังไม่หายไป แม้จะไม่มีมดลูกแล้ว อาม่าก็ยังพาน้าตะเวนไปรักษาอีกหลายที่ จนน้าบอกกับอาม่าว่า คงเป็นโรคเวรโรคกรรมกะมัง หนูจะยอมรับโทษที่หนูทำค่ะ จะไม่ดิ้นรนขัดขืนแล้ว จะก้มหน้าก้มตารับโทษไป จะได้หมดไปเร็วๆ